สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดยืนบุญเลิศนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณหลักร้อยบน งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ สูตรหลักร้อย ของอาจารย์มีเลขเจ็ดทุกท่าน หวยออกเจ็ดศูนย์หก สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามสี่หกเจ็ดเก้านะครับ สามสี่หกเจ็ดเก้า ต่อมาจะเป็นสูตรหลักสิบบนของอาจารย์นะครับ สูตรหลักสิบงวดก่อนปรากฏว่าหลุดนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มีเลขศูนย์ สี่งวดหลังสุดเข้าสองหลุดสองนะครับ ต่อมาจะเป็นสูตรหลักหน่วย สูตรหลักหน่วยบนของอาจารย์งวดก่อนก็หลุดเหมือนกันทุกท่าน ไม่มีเลขหกนะครับ สี่งวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสาม สำหรับงวดใหม่ หลักสิบบน อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองสามสี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ หลักหน่วย อาจารย์คำนวณได้สองสาม สี่หกแปดทุกท่าน สองสามสี่หกแปด แล้วก็จะมีข้อมูล สองตัวด้านบนชุดเต็มของอาจารย์ด้วยนะครับ ใครชอบก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถัดมาลงแต้ม สอนบนสูตรทำมือของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับงวดที่ผ่านมา แต้มสอนอของอาจารย์ก็เข้าทุกท่าน มีแต้มหกนะครับ สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้สามหกเก้า สองห้าแปดหนึ่งนะครับ สามหกเก้า สองห้าแปดหนึ่ง ต่อมาจะเป็นแนวทาง เด่นด้านบนด้านล่างของแอดเสรีบางชโรม ข้อมูลด้านบนของอาจารย์คำนวณได้แปดนะครับ แล้วก็ด้านล่างคำนวณได้แปดเหมือนกันทุกท่าน ด้านบนแปดด้านล่างแปดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ ตัวเด่นได้แปดนะครับ ชุดสองตัว สำหรับชุดเน้นที่อาจารย์ชอบนะครับ มีสี่แปด แปดแปด แล้วก็เก้าแปด ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านบนนะครับ ชุดสองตัวของอาจารย์อยู่ด้านล่างทุกท่าน มีเจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แล้วก็แปดสาม สามตัวอยู่ด้านบนนะครับ หลักร้อยที่อาจารย์ใช้นะครับ มีอยู่สองตัวทุกท่าน ก็คือเลขสามกับเลขสี่ จับมัดกันตามที่เห็นเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดนางพารวย ใบนี้เป็น สูตรคำนวณสิบหน่วยล่างนะครับ กันบนได้ด้วย สูตรขนมไทยของอาจารย์งวดก่อนใบฝั่งทางซ้ายมัดกันได้ ตามที่เห็นนะครับ เข้าสองชุดทุกท่าน มีหนึ่งหกกับมีศูนย์หก สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์คำนวณได้หกห้าสี่กับหกเก้าสี่ มัดกันได้หกหก หกเก้า หกสี่ ห้าหก ห้าเก้า ห้าสี่ สี่หก สี่เก้า แล้วก็สี่สี่ทุกท่าน แนวทางสิบหน่วยล่างกันบนได้ด้วยนะครับ ของแอดนาง ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอด Sunday นะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสอง หนึ่งมานะครับ สำหรับชุดเน้นของอาจารย์ก็คือเลขหนึ่งนะครับ สองตัวมีหนึ่งหกทุกท่าน ก็ลงไปด้านล่างตรงๆนะครับ หวยออกเจ็ดศูนย์หกหนึ่งหก สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีหกเก้า ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปดกับเก้านะครับ เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขแปด สองตัวมีแปดสามกับแปดหกนะครับ รองลงมาจะมีเก้าสี่ เก้าเจ็ด สามตัวได้สี่เก้าเจ็ดกับสามแปดหกทุกท่าน แนวทางของแอด Sunday นะครับ มาต่อกันที่แนวทางชุดเต็มของแอดเอื้อยหล่างวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ มีอยู่ชุดหนึ่งทุกท่านใกล้เคียงนะครับผิดไปแต้มเดียว อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ หวยออกเจ็ดศูนย์หก สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้สอง ชุดสองตัวได้เจ็ดสองชุดเดียวนะครับ สำหรับข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์มีหนึ่งเจ็ดสอง หกเจ็ดสองแล้วก็แปดเจ็ดสอง เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ ชุดล่างมีศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางเลขตารางศาลาพักใจนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายทุกท่าน ตัวเลขของอาจารย์ที่เข้าก็จะมีเลขหนึ่ง เลขเจ็ดแล้วก็เลขหกนะครับ สามงวดหลังสุดไล่เรียงดูเอาเลยนะครับสำหรับงวดใหม่จะอยู่ด้านบนฝั่งทางขวา วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลขในตารางแถวบนของอาจารย์มีสามสี่นะครับ ตรงกลางได้ศูนย์เก้าหกข้างล่างได้แปดเจ็ดทุกท่าน สามสี่ ศูนย์เก้าหกแล้วก็แปดเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างของแอดชนะพลนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเลขของอาจารย์ที่เข้า ก็จะมีเลข หนึ่งนะครับ แล้วก็เลขศูนย์ทุกท่าน หวยออก เจ็ดศูนย์หก หนึ่งหกนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางซ้ายสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตัวเลขของอาจารย์คำนวณได้สามห้า สองหก แล้วก็สี่แปดทุกท่าน สามห้า สองหกแล้วก็สี่แปดนะครับ แนวทางเด่นบนล่างของแอดชนะพล ต่อมาก็ลงเลขดับของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับใบนี้เลขไม่น่ามาบนทุกท่านสิบเจ็ดมกราคม อาจารย์คำนวณได้เลขศูนย์นะครับคำนวณได้เลขศูนย์ ต่อมาก็หลักร้อย ไม่น่าวางนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน สูตรหลักร้อยของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้เจ็ดกับหกนะครับหลุดไป หวยออกเจ็ดศูนย์หก สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสอง แนวทางไม่น่าวางหลักร้อย ต่อมาก็ไม่น่าวางหลักสิบบนนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ก็ดับผ่านอยู่นะครับ อาจารย์คำนวณได้ห้ากับสองหลักสิบก็คือเลขศูนย์ สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้แปดกับสามนะครับแปดกับสาม ไม่น่าวางหลักสิบบนนะครับสิบเจ็ดมกราคม ต่อมาก็ไม่น่าวางหลักหน่วยบนนะครับงวดที่ผ่านมาก็ผ่านทุกท่านไม่มีเลขหกนะครับ สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับศูนย์ทุกท่าน ต่อมาก็คู่ท้ายบนไม่น่ามานะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้แต้มศูนย์ ก็ดับผ่านนะครับคู่ท้ายก็คือแต้มหกนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้แต้มห้าทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยไม่มีของแอดดาวนะครับตัวแรกได้สี่ตัวสองได้สามสูตรเดิมได้สอง ดับล่างของเณรน้อยอีคิวซังนะครับงวดที่ผ่านมาดับศูนย์ก็ดับผ่านนะครับ หวยออกหนึ่งหก สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขแปดทุกท่าน ดับล่างของอาจารย์คำนวณได้เลขแปดนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางดับล่างไม่น่าลงทุนของแอดสตางค์นะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็ดับผ่านทุกท่านไม่มีหนึ่งหก สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีหกเก้า แนวทางดับล่างไม่น่าลงทุน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณ อาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ